โซน 414 เป็นเรื่องราวของโลกอนาคต เดวิด ชายวัยกลางคนทำงานเป็นนักสืบเอกชน เขาได้รับงานจากมาลอนมหาเศรษฐีให้ไปตามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไปในโซน 414 โซนที่หุ่นยนต์สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ เดวิดจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ แล้วเขาจะได้ล่วงรู้ถึงเรื่องราวความลับอะไรในโซน 414 เราไปรับชมกันได้กับหนังเรื่องโซน 414 กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดวิด นักสืบเอกชนวัยกลางคน เดินทางมายังอาคารหลังหนึ่ง เขาได้เข้าไปที่ห้องทดสอบแล้วเจอกับผู้หญิงกำลังร้องขอชีวิต เดวิดไม่ได้สนใจผู้หญิงดังกล่าว เขาหยิบปืนขึ้นมาประกอบ แล้วยิงไปที่หัวของผู้หญิงคนดังกล่าวนั้น แล้วหลังจากนั้นเดวิดก็ผ่าหัวของผู้หญิงคนดังกล่าว แล้วเขาก็พบกับชิปกลไกหุ่นยนต์อยู่ในหัว หลังจากนั้นเดวิดก็ได้นั่งคุยกับโจเซฟ หัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคคล โจเซฟตะลึงในผลทดสอบของเดวิดมาก เพราะเดวิดแทบไม่ลังเลอะไรเลย เขาได้ถามเดวิดว่าเดวิดมีปัญหาในเรื่องคำสั่งหรือไม่ เดวิดจึงตอบกลับไปว่าไม่มี โจเซฟจึงบอกให้เดวิดไปพบกับพี่ชายของเขา โดยหลังจากนั้นเดวิดก็เดินทางมายังคฤหาสน์หลังหนึ่ง เขาได้พบกับมาลอน พี่ชายของโจเซฟ มาลอนเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ขายเทคโนโลยีต่างๆให้กับรัฐบาล ซึ่งเขาได้ผลิตหุ่นยนต์ไปหลายตัวให้กับทางการแล้ว และเขาสามารถทำเงินได้มากมายมหาศาล จนทางการได้มอบโซน 414 ให้กับเขา เขาจึงสร้างโซน 414 ให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ที่เขาผลิตขึ้นมาได้ มาลอนถามว่าเดวิดเคยไปที่โซน 414 หรือไม่ เดวิดบอกว่าเขาไม่มีเงินไปที่นั่นหรอก มาลอนจึงบอกว่าเขาจะให้เดวิดไปตามหาลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าเมลิซาที่เขาเชื่อว่าหายไปในโซน 414 และมาลอนบอกว่าเดวิดต้องไปพบกับเจน หุ่นยนต์ที่มีชื่อเสียงมากที่โซนนั้น เดวิดจึงยอมรับงานนี้ ตัดภาพมาที่ทางด้านเจน เจนเป็นหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่ดูแลเหล่ามหาเศรษฐี และเมื่อเธอทำงานเสร็จ เธอก็ไปยังศูนย์บัญชาการและบอกว่าเธอได้รับคลิปเสียงขู่ฆ่าเธอ ผู้ดูแลบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น พวกเขาจะสืบเรื่องนี้ให้เอง เจนจึงกลับมายังที่พักและทันใดนั้น เดวิดก็มาเคาะประตู เจนจึงให้เขาเข้ามา เดวิดถามถึงเมลิซาเพราะมาลอนพ่อของเมลิซาให้มาตามหา เจนบอกว่าเธอเห็นเมลิซ่ามาเที่ยวในโซนนี้อยู่บ่อยๆ แต่เมลิซ่าชอบทำตัวให้เหมือนหุ่นยนต์ เธอไม่อยากให้รอยัลรู้เรื่องนี้ เดวิดจึงถามว่ารอยัลคือใคร เจนตอบว่ารอยัลคือคนดูแลพวกหุ่นยนต์ที่นี่ เดวิดขอให้เจนพาให้เขาไปพบกับรอยัล แต่เจนบอกว่าเธอมีเรื่องให้เขาช่วย เธอจึงนำเดวิดไปพบกับรอยัล เธอจึงเปิดคลิปเสียงขู่ฆ่าที่ส่งมา และเมื่อทั้งสองฟังจบ ทั้งสองก็พบว่ามีใครบางคนซุ่มอยู่ที่หน้าต่าง เดวิดจึงตามหาชายคนดังกล่าวไป เดวิดวิ่งไปถึงดาดฟ้าและพบว่าชายปริศนาได้หนีไปแล้ว เดวิดจึงกลับมาหาเจนที่ห้อง และบอกว่าเขาจะดูแลเจนเอง เจนจึงบอกว่าพรุ่งนี้เราจะไปพบกับรอยัลกัน โดยในเช้าวันต่อมา เจนได้นำเดวิดไปพบกับรอยัล ที่เดวิดพบรอยัลนั้นเขาได้ถามถึงเมลิซ่า แต่รอยัลไม่ยอมตอบ เดวิดจึงขอให้เจนออกไปก่อน และเมื่อเจนออกไปแล้ว รอยัลก็บอกว่าเธอมีเบาะแสว่าใครที่รู้ว่าเมลิซ่าอยู่ไหน เธอจึงเขียนที่อยู่ในกระดาษแล้วส่งให้เดวิดก่อนออกจากห้อง เดวิดถามถึงเรื่องคลิปเสียงขู่ฆ่าของเจน รอยัลตอบว่าถึงเธอรู้เธอก็บอกไม่ได้ แต่กรณีนี้เธอไม่รู้จริงๆ เดวิดจึงเดินออกไป ตัดภาพมาที่เดวิดที่นำเจนมายังห้องห้องหนึ่ง และเมื่อเขาไปในห้อง เดวิดก็พบกับชายชราที่ชื่อว่าจอร์จนั่งอยู่กับลูกน้องอีก2คน เดวิดได้ถามว่ารู้ไหมว่าเมลิซ่าอยู่ไหน จอร์จตอบว่าเขารู้ว่าเมลิซ่าอยู่ที่ไหน แต่เจนต้องอยู่กับเขา2ชั่วโมงก่อน เขาบอกว่าเมลิซ่าจะอยู่ที่ไหน และเมื่อเจนได้ยินดังนั้น เธอจึงนำของแหลมมาจี้ที่คอจอร์จ จอร์จจึงรีบบอกว่าเมลิซ่าเคยมาที่นี่แล้วเขาก็หายตัวไป เขาให้ลูกน้องตามหาแล้ว แต่ลูกน้องก็หาตัวไม่พบ เดวิดจึงถามกับลูกน้องจอร์จว่าเมลิซ่าหายตัวไปที่ไหนล่าสุด เขาจึงได้รับคำตอบว่าหายไปที่ท่าเรือ โดยหลังจากนั้นเดวิดและเจนก็ยังเดินทางมาที่ท่าเรือ ซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่สุดเขตของโซน 414 ซึ่งทั้งสองพบว่าไม่มีใครอาศัยอยู่แถวนี้ เดวิดจึงบอกให้เจนว่าให้เจนรออยู่ข้างนอก เขาจะเข้าไปสำรวจในอาคาร และเมื่อเดวิดเข้าสำรวจไปเรื่อยๆ เขาก็ได้พบศพกับเมลิซ่าถูกแขวนคออยู่ เจนที่เห็นดังนั้น เธอจึงรีบหนีไปในทันที เดวิดได้นำศพเมลิซ่ามาให้กับมาลอน มาลอนเศร้าใจจากการตายของลูกสาวเป็นอย่างมาก เดวิดบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าเมลิซ่าจะถูกฆาตกรรม เพราะใต้ขาของเมลิซ่าไม่พบเก้าอี้หรือวัตถุที่ใช้แขวนคอ แต่มาลอนบอกให้เดวิดหยุดสืบเรื่องราวแค่นี้ เพราะเขาบอกผู้คนว่าโซน 414 จะปลอดภัย 100% ไม่มีอาชญากรรมใดๆทั้งสิ้น เดวิดบอกว่าอย่างนี้ฆาตกรก็ลอยนวลได้ มาลอนจึงไล่เดวิดออกไปและบอกว่าเขาจะให้โจเซฟจัดการเรื่องเงินให้ในวันรุ่งขึ้น และในคืนนั้นเอง เดวิดก็ได้ไปพบกับเจน เจนจึงดูข้อมูลส่วนตัวของเดวิดเธอพบว่าเดวิดทำงานเป็นนักสืบเอกชน และเขาได้สูญเสียภรรยาไปแล้ว สาเหตุจากการตายเกิดจากกินยานอนหลับเกินขนาด เดวิดบอกว่าเขาเป็นคนซื้อยานอนหลับให้เอง เจนจึงบอกว่าเธอเป็นคนฆ่าเมลิซ่าเอง แต่เดวิดไม่เชื่อแล้วก็จากไป โดยในเช้าวันรุ่งขึ้น เดวิดก็ได้ไปพบกับโจเซฟ ในขณะที่โจเซฟจัดการเรื่องเงินให้ เดวิดถามว่าคนที่ฆ่าเมลิซ่าคือคุณใช่ไหม โจเซฟได้แต่นิ่งเงียบ เดวิดพูดต่อว่าเจนคือคนโปรดของมารอน โจเซฟไม่อยากให้อยู่ใต้เงาของพี่ชายตลอดไป โจเซฟเลยฆ่าเมลิซ่าเพื่อให้มารอนเสียใจที่สุด แล้วคลิปเสียงขู่ฆ่าเจนนั้นเป็นฝีมือของโจเซฟเช่นกัน โจเซฟจึงบอกให้เดวิดตามเขามาดูอะไรบางอย่าง และเมื่อเดวิดเข้ามาในห้องหนึ่ง เดวิดก็พบกับหุ่นยนต์สภาพพังอยู่ในห้อง โจเซฟเล่าให้ฟังว่าเขาได้ทำร้ายหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง แล้วเมลิซ่ามาเห็นเข้า เขากลัวว่าเมลิซ่าจะไปบอกเรื่องนี้กับมาลอน เขาก็เลยฆ่าปิดปากเมลิซ่า เมื่อเดวิดรู้ความจริงทั้งหมดก็เดินออกจากห้องนั้นไปในทันที โดยในคืนนั้นเอง โจเซฟก็ได้ไปพบกับเจนที่ห้องพัก เมื่อเจนเห็นดังนั้นก็คิดจะต่อสู้ แต่เธอกลับขยับตัวไม่ได้ เพราะโจเซฟให้รีโมทควบคุมอยู่ โจเซฟเริ่มดัดแปลงเจนและทันใดนั้นเองเจนก็ขยับตัวและเข้าทำร้ายร่างกายของโจเซฟ เดวิดที่เข้ามาในห้อง เห็นโจเซฟสภาพบาดเจ็บสาหัส เขาจึงยื่นปืนไปให้เจน แล้วก็บอกให้จัดการตามที่เธอคิดไว้ เจนจึงยิงไปที่โจเซฟหลายนัด จนโจเซฟเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นเดวิดก็มาพบกับมาลอน ซึ่งมาลอนได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์เมลิซ่าแล้ว เดวิดจึงมายังประตูของโซน 414 เจนจึงเดินออกมา แล้วทั้งสองก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง